สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าประวัติของคีตกวีที่ชื่อว่า Franz Joseph Haydn นะครับ Franz Joseph Haydn เป็นนักประพันธ์เพลงชาวออสเตรียที่มีบทบาทสำคัญในยุคคลาสสิก และถือเป็นบิดาแห่งซิมโฟนีและบิดาแห่งควอเต็ตเครื่องสาย เขาเกิดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม คริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง ที่หมู่บ้านโรเราในออสเตรีย และเสียชีวิตเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม คริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้า ที่กรุงเวียนนา ไฮเดินมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาแนวทางดนตรีของยุคคลาสสิก และเป็นหนึ่งในบุคคลสำคัญที่มีอิทธิพลต่อการแต่งเพลงในยุคต่อมา ชีวิตในวัยเด็ก ไฮเดินเกิดในครอบครัวชนชั้นกลาง บิดาเป็นช่างทำล้อรถม้า และมารดาเป็นแม่บ้าน เขามีพรสวรรค์ทางดนตรีตั้งแต่เด็ก และได้รับการฝึกฝนเบื้องต้นจากนักดนตรีในหมู่บ้าน เมื่ออายุ หก ปี ไฮเดินถูกส่งไปเป็นนักร้องในคณะนักร้องประสานเสียงของโบสถ์เซนต์สตีเฟนในกรุงเวียนนา ช่วงวัยทำงาน ไฮเดินเริ่มต้นอาชีพดนตรีในฐานะครูและนักแต่งเพลงที่อิสระ ต่อมาได้เข้าร่วมเป็นนักดนตรีประจำบ้านของเจ้าชายพอลแอนตันเอสเตอร์ฮาซี ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิตของเขา เขาใช้เวลาเกือบ สามสิบ ปีในตระกูลเอสเตอร์ฮาซี โดยประพันธ์ผลงานดนตรีมากมายทั้งซิมโฟนี โอเปร่า และเครื่องสาย ผลงานของเขาได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ โดยเฉพาะในอังกฤษและยุโรปตะวันตก ผลงานที่สำคัญ หนึ่ง ซิมโฟนี ไฮเดินแต่งซิมโฟนีมากกว่า หนึ่งร้อย ชิ้น เช่น ซิมโฟนีหมายเลข เก้าสิบสี่ และซิมโฟนีหมายเลข หนึ่งร้อยสี่ สอง ควอเต็ตเครื่องสาย ไฮเดินเป็นผู้บุกเบิกการแต่งเพลงสำหรับควอเต็ตเครื่องสาย เช่น สตริงควอเต็ตหมายเลข สาม สาม เพลงคอรัส ไฮเดินแต่งผลงานในแนวเพลงศาสนา เช่น The Creation และ The Season ตัวอย่างผลงาน ช่วงปลายชีวิต ไฮเดินเกษียณจากการทำงานประจำในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ แต่ยังคงแต่งเพลงและเดินทางไปแสดงในยุโรป โดยเฉพาะในอังกฤษ เขาได้รับเกียรติอย่างมากในช่วงชีวิตปลาย รวมถึงได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์จากจักรพรรดิออสเตรีย อิทธิพลและมรดก ไฮเดินถือเป็นหนึ่งในสามนักประพันธ์เพลงยุคคลาสสิกที่สำคัญที่สุด ร่วมกับโวล์ฟกัง อามาเดอุส โมซาร์ท และลุดวิก ฟาน เบโธเฟน งานของเขามีอิทธิพลต่อการพัฒนาศิลปะดนตรีในยุคโรแมนติกและยุคต่อมา สรุป Franz Joseph Haydn เป็นผู้บุกเบิกและพัฒนารูปแบบดนตรียุคคลาสสิกอย่างยิ่งใหญ่ โดยทิ้งมรดกทางดนตรีที่ยังคงมีอิทธิพลจนถึงปัจจุบัน ขอบคุณที่รับชมครับ